พิงแรงเกินต้านทุบสถิติใหม่ครั้งสำคัญ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับสาวลิซ่าและลิสามโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง blackpink ค่ะ เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลีค่ะ และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆค่ะ กับยอดติดตามอินสตาแกรมของสาวลิซ่าทะลุ 65.4 ล้านคนแล้วค่ะ โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับเทศกาลวันฮาโลวีนค่ะ และทางลิซ่าจีซูได้แต่งชุดแฟนซี เพื่อต้อนรับเทศกาลดังกล่าว ลิซ่าแต่งเป็นตุ๊กตา AEIOU หยุดจากซีรีส์เรื่อง Squid Game และจีซูแต่งเป็นลิซ่านั่นเองค่ะ โดยล่าสุดลิซ่าสร้างสถิติใหม่อีกแล้วได้ 11 ล้านไลค์ในเวลา 21 ชั่วโมง 19 นาที เร็วที่สุดในเซเลบเอเชียและเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่ทำได้ค่ะ หากได้ 12 ล้านไลค์จะเป็นเซเลบเอเชียคนแรกที่ทำได้ และตอนนี้โพสต์ดังกล่าวได้ 12 ล้านไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ